สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้เขียวจะมาไขข้อสงสัยว่าทำไมนะครับทุกคนเงินกีบลาวเนี่ยมันถึงอ่อนค่ามันถึงไม่มีราคานะครับ มันถึงไม่เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับทุกคนนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนนะครับสำหรับคนที่ไปจะไปเที่ยวลาวเนี่ยยิ่งควรต้องรู้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าคุณนะครับไปแลกเงินที่ธนาคารสมมติคุณมีเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับทุกคน แล้วจะไปแลกเงินที่ธนาคารนะครับ เพื่อไปเที่ยวไปใช้จ่ายในสปป.ลาวนะครับ แล้วคุณใช้ไม่หมดนะครับทุกคน คุณใช้ไม่หมดแล้วคุณจะมาแลกคืนเป็นเงินบาทเนี่ยไม่ได้นะครับ ที่ธนาคารที่ธนาคารลาวเขาไม่รับแลกคืนนะครับทุกคน อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องรู้นะครับทุกคน เพราะว่าแม้กระทั่งประเทศไทยเองแหละทุกคนเนาะ แม้กระทั่งประเทศไทยเองเขาก็ไม่รับแลกเงินกีบนะครับทุกคน เขาไม่รับแลกที่ว่าจะเอาเงินกีบเนี่ยมาแลกเอาเงินบาทนะครับทุกคน เหตุผลก็เพราะว่าประเทศลาวเนี่ยนะครับทุกคนเศรษฐกิจมันไม่ได้เข้มแข็งนะครับ เศรษฐกิจอ่อนแอก็ว่าได้นะครับ เพราะว่า จี ดี พี ลาวก็น้อยมากๆนะครับ ประชากรก็ไม่เยอะนะครับ การค้าการขายก็ไม่ค่อยแบบหลากหลายเหมือนที่ไทยเนาะ ที่ไทยเนี่ยจะมีสินค้าหลากหลาย มีการส่งออกเยอะนะครับ เศรษฐกิจก็ใหญ่อันเนี้ยขนาดเศรษฐกิจใหญ่นะครับทุกคน แต่ประเทศลาวเนี่ยไม่ใช่นะครับ เป็นประเทศเล็กๆ ไม่มีทางออกสู่ทะเล เป็นประเทศที่ อ่า ขนาดเศรษฐกิจเล็กไม่พอประชากรเล็กด้วยนะครับทุกคน ประชากรไม่เยอะนะครับ เศรษฐกิจยังไม่เข้มแข็งนะครับ อุตสาหกรรมก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับทุกคน แค่ในตัวนครหลวงเวียงจันทน์เนี่ย โรงงานเนี่ยแทบว่าจะนับได้เลยทุกคนว่ามีกี่โรงงานนะครับทุกคน คือมันไม่เยอะแล้วก็งานมันไม่มีให้ทำนะครับ เห็นไหมว่าคนจบมาบางคนเขาก็ยังแบบหางานทำไม่ได้นะครับ อ่า สุดท้ายก็ต้องหนีนะครับ หนีมาขายแรงที่ไทยนี่แหละนะครับทุกคน มาหามาล่าเงินบาทนี่แหละนะครับทุกคนส่งกลับบ้าน แม้กระทั่งตัวเขียวเองนะครับ จบม.ปลายนะครับทุกคนไม่มีงานทำนะครับ ถึงมีเงินมันก็น้อยทุกคน มัน มัน มันไม่พออยู่พอกินนะครับ อ่า เงินเดือนตกเป็นเงินไทยก็สอง ประมาณ สองพันห้าร้อย สามพัน มันไม่พอกินทุกคน มันไม่พอจริงๆนะครับ สินค้าทุกอย่างแทบว่าจะนำเข้านะครับ สินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆ สินค้าภายในประเทศของลาวเองนะครับ มันก็ยังสู้สินค้าจากเมืองนอกไม่ได้นะครับทุกคน โดยเฉพาะสินค้าไทยนะครับ สินค้าไทย สินค้าจีน สินค้าเวียดนามนะครับ ที่เข้าไปตีตลาดที่ประเทศลาว จนทำให้สินค้าลาวที่ อ่าพอจะฟื้นตัวพอที่จะอ่าทำออกมาได้ แต่ว่ามันสู้ไม่ได้ทุกคน ผู้ประกอบการลาวเขาก็ไม่มีแรงจูงใจเนาะรัฐบาลก็ยังแบบอ่อนแออย่างเงี้ยมันก็เลยแบบเขาก็เลยพัฒนาสินค้าของเขาเนี่ยดีไม่มากพอที่จะสู้กับสินค้าจากเมืองนอกได้นะครับทุกคน เงินมันก็เลยไม่มีค่านะครับ เงินมันก็เลยอ่อนนะครับ คือมันก็เลยไม่เป็นที่เราต้องการนะครับทุกคน คือสินค้าส่งออกก็ไม่หลากหลายด้วย มันก็เลยเป็นเหตุว่าทำไมเงินกีบลาวมันไม่ธนาคารเขาไม่รับแลกเพราะว่าช่วงนี้นะครับ เงินลาวก็เฟ้อมากๆทุกคน เศรษฐกิจก็ผันผวนเหลือเกินนะครับ เศรษฐกิจผันผวนมากทุกคน เมื่อประมาณเดือนที่แล้วเนาะเราก็จะเห็นแบบทองคำพุ่งพุ่งพุ่งขึ้นนะครับ ทุกคนจากสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นห้าหมื่นสองห้าหมื่นห้าหมื่นหนึ่งพันห้าหมื่นสองพันห้าหมื่นสามพันจนนะครับ ตอนนี้นะครับอยู่ประมาณที่ห้าหมื่นหนึ่งพันนะครับ อันนี้เป็นทองรูปพรรณนะครับ ทุกคน ถ้าทองคำแท่งก็จะลงประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน อะไรประมาณนี้นะครับ ทุกคน ด้วยนโยบายภาษีของประธานาประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกานะครับ ทุกคนมันก็ทำให้เศรษฐกิจโลกเนี่ยผันผวนนะครับ คือไทยเนี่ยยังไม่เท่าไหร่ทุกคนนะครับ เศรษฐกิจไม่ผันผวนเท่าไหร่ แต่ถ้าไปดูประประเทศลาวเนี่ยผันผวนหนักเลยนะครับ ทุกคน คืออ่าเดือนที่อ่าประมาณอาทิตย์ที่แล้วเนาะก่อนที่ว่าประธานาธิบดีอ่าทรัมป์เนี่ยเขาจะตกลงกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนนะครับ ในการอ่าอ่าจากกำแพงภาษีที่มันเพิ่มขึ้นแล้วเขาก็ลดนะครับเขาก็มีข้อตกลงกันอย่างเงี้ยมันก็เหลือแค่จากจีนเนี่ยที่เก็บจากสหรัฐเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็เหลืออยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์เนาะแล้วก็สหรัฐอเมริกาก็จากเก็บจีนอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็เหลือเหลือสามเอ่อกี่เปอร์เซ็นต์ดีทุกคนเขียวก็จำไม่ได้ประมาณยี่สิบหรือสามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขียวจำไม่ได้แล้วเนาะแล้วมันก็เป็นเหตุให้ทองเนี่ยมันลงนะครับทุกคนนะครับทองคำมันลงแล้วเงินกีบลาวเนี่ยก็ได้รับผลกระทบหนักๆเลยนะครับทุกคนจากก่อนหน้านั้นนะที่ หนึ่งพัน บาทนะครับสามารถแลกเงินกีบได้อยู่ที่อ่าหกแสนยี่หกแสนสองหมื่นห้าพันกีบต่อ หนึ่งพัน บาทเนาะหรือว่าหก หกร้อยยี่สิบห้ากีบต่อหนึ่งบาทนั่นเองนะครับทุกคนแล้วตอนนี้มันดีดขึ้นไปอยู่ที่ทุกคน หนึ่ง หนึ่ง อ่า หกแสนนะครับ หกแสนสี่หมื่นห้า เอ้ย สี่หมื่นนะครับทุกคน หกแสนสี่หมื่นนะครับ ต่อ หนึ่งพัน บาท หรือว่าหกแสน เอ้ย หรือว่าหกร้อยสี่สิบกีบต่อหนึ่งบาทนั่นเองนะครับทุกคนก็เป็นอะไรที่แบบเยอะนะทุกคน สิบ เออ จาก ยี่สิบห้า จะไปเป็น สี่สิบ นะครับทุกคน ก็ขึ้นไปประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน กีบนะครับ อันนี้เป็นการเหน่งติงค่าเงินของเงินกีบลาวนะครับทุกคน แต่ประเทศไทยเนี่ยถ้าขึ้นประมาณบาทหนึ่งสองบาทเนี่ยไทยไทยเราเนาะไทยก็แบบเออแบบรู้สึกแบบว่าเอ้ยมันขึ้นเยอะแล้วนะเงินมันเริ่ม อ่าเงินเงินมันเริ่มเฟ้อมากแล้วนะไง นะครับทุกคนถ้าเงินมันแบบเหน่งติงหนึ่งบาทสองบาทเงี้ยเนาะคือเพราะว่าเศรษฐกิจมันมีขนาดเศรษฐกิจที่มันใหญ่นะครับทุกคนมันก็เลยแบบมีผลกระทบนะครับมากนะครับทุกคน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่แบบ กระทบกระเทือนไปทั่วทั้งโลกนะครับทุกคนตอนนี้ก็มีโรคระบาดมีอะไรสารพัดอย่างทุกคนมันก็เป็นอะไรที่แบบ เฮ้ยเราจะอยู่ได้ยังไงนะครับทุกคนถ้าวันหนึ่งแบบ เศรษฐกิจพังนะคือไทยเนี่ย ว่าเศรษฐกิจไทยไม่ดีแต่ไปดูประเทศอื่นที่แบบอย่างลาวเนี่ยทุกคนเนาะประเทศลาวประเทศบ้านเกิดเมืองนอนเขียวเนี่ย นะครับทุกคนบ้านเกิดเขียวเนี่ย เออว่าว่าไทยแย่แล้วถ้าไปดูลาวบ้านเขียวเนี่ยก็แย่มากเลยทุกคนเนาะนะครับทุกคน บางคนเนี่ยอยู่ไม่ได้นะครับ หนีไม่พ้นประเทศไทยนะครับยังไงก็มาประเทศไทยไม่ไปไทยก็ต้องไปเกาหลีใต้ไปญี่ปุ่นนะครับทุกคนส่วนมากก็ไปเกาหลีใต้กันนะครับทุกคน คือต้องสู้ต้องดิ้นรนอะ ยุคนี้นะครับทุกคนต้องอดทนให้มันมากๆอะคือมันไม่มีทาง ที่เราจะต้อง เลือก ทางเลือกเรามีน้อยแล้วนะครับทุกคนเราต้องสู้อะเนาะแม้กระทั่งตัวเขียวเองก็เขียวก็แบบ เออเงิน ค่าเงินมันเศรษฐกิจมันแบบนี้เราจะทำยังไงดีนะมันก็ มันต้องมีทางออกแหละทุกคนเขียวคิดว่าเศรษฐกิจมันมีช่วงขึ้นและช่วงลงนะครับทุกคนมันไม่ได้แย่ตลอดไปนะครับอันนี้เป็นความคิดของเขียวเองนะครับทุกคน อ่าทุกคนเมื่อมันเกิดเหตุการณ์เงินเฟ้อหนักแบบนี้เกิดขึ้นนะครับมีช่วงหนึ่งนะครับ อ่า คนลาวก็นิยมใช้เงินบาทไทยมากๆทุกคนนะครับเงินบาทไทยก็มีค่าสำหรับคนลาวมากๆเพราะว่าลาวค้าขายกับไทย เพราะไทยเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งนะครับคู่ค้าอันดับหนึ่งของลาวเลยนะครับทุกคน แล้วสินค้าไทยก็มีอิทธิพลต่อคนลาวมากๆนะครับทุกคนแล้ว มีช่วงหนึ่งเนี่ยคนลาวแบบเศรษฐกิจเฟ้อมากๆนะครับเงินเฟ้อมากๆแล้วรัฐบาลเขาก็ออกมา ควบคุมร้านค้าแลกเปลี่ยนเถื่อนนะครับทุกคนจนทุกวันนี้เงินก็ทรงตัวเงินกีบลาวก็ทรงตัวนะครับทุกคนไม่ได้แบบสวิงเหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนจะขึ้นขึ้นขึ้นตลอดเลยนะครับจนน่ากลัวนะครับเขียวก็จนไม่กล้าที่จะกลับบ้านตัวเองนะครับทุกคนมันน่ากลัวมากๆช่วงนั้นเนาะ แล้ว เมื่อมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นรัฐบาลเขาก็มาควบคุมมากำจัดนะครับ พวกร้านแลกเปลี่ยนเถื่อนนี่แหละนะครับทุกคน อ่าทุกคนสรุปง่ายๆก็คือถ้าใครที่จะไปเที่ยวลาวต้องศึกษาข้อมูลนะครับ ถ้าจะไปประเทศลาวต้องศึกษาข้อมูลว่า ยังไงนะครับ เพราะว่าค่าใช้จ่ายที่ประเทศลาวก็ดีไม่ดีแพงกว่าไทยนะครับทุกคน ค่าครองชีพที่ลาวเนี่ยแพงกว่าไทยอีกนะครับทุกคน แล้วถ้าเป็นที่มันถูกน่าจะเป็นที่พักนะครับทุกคน เป็นบ้านพักเป็นโรงแรมน่าจะถูกกว่าไทย อืม แต่ถ้าเป็นของอยู่ของกินนะครับ เครื่องใช้อุปโภคบริโภคต่างๆเนี่ย แพงกว่าไทยนะครับทุกคน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขียวอยากจะให้ทุกคนรู้นะครับ ว่าทำไมเงินกีบของเราเนี่ยมัน มันมันไม่มีค่าแล้วเวลาจะเอาเงิน กีบมาแลกเป็นเงินตราต่างประเทศนะครับ ไม่เฉพาะแค่เงินบาทเลยทุกคน ไม่ว่าจะเอาเงินกีบไปแลกเงินหยวนเงินดอลลาร์อย่างเงี้ยก็ไม่ได้ เขาไม่รับแลกธนาคารเขาไม่รับนะครับ เพราะว่าประเทศเราเองก็ขาดแคลนเงินตรา ต่างประเทศอยู่แล้วนะครับทุกคน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องรู้นะครับทุกคนเวลาจะไปเที่ยวลาวนะครับ สำหรับคลิปนี้เขียวต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่มาชมคลิปของเขียวนะมา ตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเขียวจะไปตอบด้วยตัวเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ